สวัสดีค่ะข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กคศ Let's Listen ซึ่งเป็นช่องทางที่เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของข้อมูลข่าวสารสาระความรู้และความเคลื่อนไหวของสำนักงานกคศเป็นประจำในทุกวันศุกร์โดยกลุ่มประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่สำนักงานกคศกระทรวงศึกษาธิการดิฉันนางสาวรพีพันธ์จวงถาวรนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการดำเนินรายการ โดยในช่วงที่ผ่านมาก็มีเรื่องที่น่าสนใจของสำนักงานกคศมานำเสนอโดยเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานกคศได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดทำตัวชี้วัดและแบบประเมินตำแหน่งและวิทยฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สาม สายงาน สืบเนื่องจากการที่กคศได้อนุมัติปรับปรุงมาตรฐานตำแหน่งและมาตรฐานวิทยฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมถึงได้อนุมัติหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยฐานะทุกสายงานได้แก่สายงานการสอนสายงานบริหารสถานศึกษาสายงานนิเทศการศึกษาและสายงานบริหารการศึกษาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นซึ่งหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยฐานะดังกล่าวได้กำหนดให้มีตัวชี้วัดในการประเมินด้วย ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินการจัดทำตัวชี้วัดเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสำนักงานกคศจึงได้จัดการประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่และร่วมกันพิจารณาจัดทำตัวชี้วัดและแบบประเมินตำแหน่งและวิทยฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนสามตำแหน่งได้แก่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาตำแหน่งศึกษานิเทศและตำแหน่งผู้บริหารการศึกษาเพื่อให้ตัวชี้วัดที่ใช้สำหรับการประเมินมีความเหมาะสมเกิดประโยชน์สูงสุดกับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของตำแหน่งต่างๆที่สามารถเชื่อมโยงกันทั้งระบบโดยได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่หลากหลายผู้แทนส่วนราชการผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ปรึกษาสำนักงานกคศ ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานกคศเข้าร่วมการประชุมก่อนที่สำนักงานกคศจะได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ และนอกจากเรื่องดังกล่าวสำนักงานกคศก็ได้จัดการประชุมเพื่อจัดทำร่างคู่มือเกณฑ์อัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สืบเนื่องจากที่กคศได้กำหนดเกณฑ์อัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานตามหนังสือสำนักงานกคศที่สท ศูนย์สองศูนย์หกจุดหก ทับ ว ยี่สิบสาม ลงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม สำนักงาน กคศ.พิจารณาเห็นว่าเพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารอัตรากำลังทราบถึงรายละเอียดและขั้นตอนของเกณฑ์อัตรากำลังดังกล่าวและสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันจึงได้จัดการประชุมเพื่อจัดทำคู่มือเกณฑ์อัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับใช้เป็นแนวทางและมาตรฐานในการปฏิบัติงานที่เหมาะสมกับภาระงานและสภาพบริบทของพื้นที่สามารถตอบโจทย์สมรรถนะทางการศึกษาทั้งด้านการบริหารสถานศึกษาและการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รวมทั้งช่วยยกระดับโรงเรียนขนาดเล็กลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาลดภาระงานครูคืนครูสู่ห้องเรียนและเชื่อมโยงไปสู่การผลิตครูในอนาคตอันจะเป็นการยกระดับคุณภาพการศึกษาของประเทศตามเจตนารมณ์การปฏิรูปการศึกษาและเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปโดยได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความสามารถผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ปรึกษาสำนักงานกคศ.ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานกคศ.ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมค่ะ และสำหรับเดือนนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะหลายท่านอาจจะเริ่มวางแผนการเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือเดินทางเพื่อพักผ่อนกับครอบครัว สิ่งสำคัญคือเดินทางด้วยความระมัดระวังในเรื่องของการขับขี่ยานพาหนะด้วยนะคะประกอบกับในขณะนี้ก็ยังคงมีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำนักงานกคศ.ก็ขอส่งความห่วงใยไปยังคุณผู้ฟังทุกท่านอย่าลืมปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดและปฏิบัติตามประกาศกระทรวงวัฒนธรรมตามแนวทางและมาตรการรณรงค์เพื่อสืบสานคุณทางวัฒนธรรมเนื่องในประเพณีสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยหลีกเลี่ยงการรวมกลุ่มคนจำนวนมากและมีการสัมผัสใกล้ชิดหลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมในที่แคบหรือในพื้นที่ห้องปรับอากาศโดยให้มีการจำกัดผู้เข้าร่วมและให้มีการเรียงแถวเข้ารดน้ำแบบเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อยหนึ่งเมตรพร้อมหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มร่วมกันเป็นเวลานานโดยแนะนำให้จัดกิจกรรมในพื้นที่โล่งแจ้งอากาศระบายได้ดีและในพื้นที่ที่แสงแดดส่องถึงจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมตามขนาดของสถานที่ค่ะทั้งนี้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและคุณผู้ฟังทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงานกคศ.ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ที อี พี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และสามารถติดตามรับชมและรับฟังข้อมูลข่าวสารสาระความรู้และความเคลื่อนไหวของสำนักงานกคศ.ผ่านเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและทางช่อง YouTube สำนักงานกคศ.อีกด้วยค่ะ ไม่พลาดทุกข่าวสารจากสำนักงานกคศ.แนะนำให้กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่องทางที่ได้แจ้งไว้นะคะ และในครั้งต่อไปดิฉันจะนำสาระความรู้เรื่องใดมานำเสนอนั้นติดตามรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
คุณกำลังฟัง กคศ Let's Listen ช่องทางออนไลน์ที่จะนำสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาพูดคุยกัน